การเห็นความไม่เที่ยง การเห็นความดับ การเห็นความเป็นอนัตตา ตัวตนที่มันมีชั่วคราว มันคือปฏิปทาเลย เพื่อละเรื่องของสักกายะตัวตนเนี่ย โดยตรง ทีนี้ความไม่เที่ยงความดับเนี่ยจะเห็นได้ก็ ต้องฝึกให้จิตมีอารมณ์อันเดียวเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย จิตมันเกิดดับไหลไปเรื่อยๆเนี่ย ความเป็นเราก็ ไปพร้อมกัน แต่พอเราฝืนให้มีอารมณ์อันเดียวเนี่ย เวลามันจะไป แต่เราตั้งไว้อันเดียวแสดงว่าความอยากไม่ตรงกันแล้ว นะ ดังนั้นเราก็จะเห็นความจริงของมันว่าความจริงของมันเนี่ยแปรเปลี่ยนไม่เที่ยง แต่นี้แต่ละคนเนี่ยอินทรีย์ไม่เท่ากันบางคนเห็นครั้งเดียวปุ๊บหลุดพ้นเลย บางคนเห็นสิบครั้งนะ ร้อยครั้งพันครั้งหมื่นครั้งแสนครั้งก็ไม่เท่ากัน แต่เราก็ต้องมาดูเราทำถูกหรือยังเมื่อเราทำถูกแล้วก็คือทำมากเจริญมาก เหมือนพระนนท์ก็มีสุตตะมีอะไรเพียบพร้อมหมดละพระองค์ก็บอกเหลือทำมากเจริญมาก พระนนท์ก็มีหน้าที่เดินจงกรมนั่งสมาธิทำความเพียรในจิตให้มาก นะ ก็สามารถที่จะหลุดพ้นได้